ผมได้รับคำถามจากสายจักรวาลหลายคนที่คนทางบ้านไม่เข้าใจนะฮะมึงเป็นหาอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมมึงแบบว่าขอบคุณอะไรนักหนาทำไมมึงถึงต้องเป็นอย่างนั้นถ้าวันนี้คุณเป็นคนอย่างนั้นแล้วคุณไม่รู้จะจัดการยังไงกับคนรอบข้างของคุณวันนี้มีคำตอบ ผมบอกเลยครับว่าจริงๆนะฮะผมเองเป็นคนนั้นมาก่อนที่รู้สึกแอนตี้และรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยนึกภาพไหมฮะแล้วถ้าเกิดคุณเห็นในสิ่งที่ผมทำเห็นในสิ่งที่ผมสอนเห็นในสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังทุกอย่างมันต้องพิสูจผ่านทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมันจะต้องมีที่มาที่ไปผมถึงจะเชื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีใครมาอธิบายให้เราฟังเราอ่านหนังสือ The Magic เราอ่านหนังสือ The Secret เราได้ยินครูโค้ชหลายท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลบอกให้เราต้องเชื่อสิเราต้องเป็นจักรวาลนี่เราต้องเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลเราไม่รู้เราไม่เข้าใจอ่ะเราแค่รู้ว่าทำแบบนี้มันคิดบวกแบบนี้มันมีความสุขแค่นั้นแล้วพอคนข้างๆถามคุณไม่สามารถอธิบายได้คุณได้แต่บอกว่าเออมันดีแต่คนข้างนอกคนทั่วไปเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาไม่รู้ว่ามันมันมีอิทธิพลกับชีวิตเขาขนาดไหนเขาไม่รู้ว่าเขาก็เคยใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลโดยที่เขาไม่รู้ตัวนั่นไม่ใช่ความผิดของเขาครับเพราะคุณเองก็ยังไม่สามารถอธิบายเป็นรูปธรรมให้เขาเข้าใจได้เลยจริงไม่จริงซึ่งเป็นเรื่องปกติครับที่เขาพูดแบบนั้นเพราะเขากลัวอะไรฮะกลัวคุณโดนหลอกและที่เขาไม่เข้าใจและเขาเตือนคุณและเขาห้ามคุณคุณฟังไหมไม่ฟังเพราะฉันเข้าใจแล้วฉันเลยไม่ฟังเขาจริงป่ะเพราะฉันเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันคืออะไรแล้วมันมีความสุขในการที่อยู่ในตรงนี้แล้วเธอจะมาห้ามฉันไม่ให้ฉันเชื่อได้ยังไงฉันไม่เอาฉันไม่เชื่อฉันชอบก็เกิดการที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันพอความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เกิดมีปากมีเสียงมีการโทษกันมีการว่ากันมีการจะให้แสดงข้อคิดเห็นต่างๆอีกฝั่งหนึ่งก็ให้ข้อคิดเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีจริงหรอกอีกฝั่งหนึ่งบอกเฮ้ยมันมีจริงมึงฟังกูก่อนมันมีจริงมันเป็นไม่ได้ทั้งสองศาสตร์แม่งตีกันเละเลยฮะพอตีกันเกิดอะไรขึ้นครับอีโก้เริ่มมาจริงป่ะทำไมมึงไม่เข้าใจในสิ่งที่กูเข้าใจเลยวะอีกคนก็บอกว่าไอ้นี่แม่งโดนหลอกไปแล้วแม่งโดนล้างสมองไปแล้วเนี่ยมันเกิดจากสองอย่างครับเกิดจากสองความเชื่อแต่ถามว่าความเชื่อกับความจริงเนี่ยผมถามย้ำหลายครั้งนะอะไรสำคัญกว่ากันแล้วความจริงของโลกของแต่ละคนแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงผมเคยยกตัวอย่างว่าความจริงของคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมคือกินเนื้อไม่ดีความจริงของคนนับถืออิสลามกินหมูคือสกปรกมันมีความเชื่อจากวัฒนธรรมจากศาสนาจากความเป็นอยู่อย่างนี้มันก็มีการถกเถียงกันตลอดแล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วยเรื่องศาสนาจริงไม่จริงแต่ละคนจะมีเรื่องที่คิดว่าจริงในฟากของเราเราจะคิดว่าเรื่องที่เราคิดเป็นเรื่องที่จริงเสมอเช่นกันครับวันนี้คุณเริ่มศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดวันนี้คุณเริ่มศึกษาเรื่องกฎจักรวาลคุณคิดในฟากของคุณว่าเนี่ยคือกฎที่จริงแท้แน่นอนมันสามารถเสกเงินล้านได้ยิ่งคนที่แบบลองหัดเสกแล้วเสกเรื่องที่จอดรถได้นะเสกอย่างอื่นเริ่มได้นะเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้คุณเชื่อสุดหัวจิตหัวใจเลยอะหรือคนที่ยังเสกอะไรไม่ได้แต่ฉันรู้สึกว่าฉันเชื่อกฎนี้และชีวิตฉันรู้สึกเบาขึ้นน่ะคุณมีความเชื่อ กับกฎแรงดึงดูดคุณมีความเชื่อกับกฎหลักจักรวาลแต่กับคนข้างกายคุณนะเขาไม่เคยได้ยินเขาไม่ได้เคยได้สัมผัสเขาไม่ได้เคยได้เห็นโลกความจริงของเขาเนี่ยมันไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่ในสารระบบอะและไอ้นี่แม่งคือลัทธิหรืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพวะแล้วคนที่แบบว่าไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สามารถสอนเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดให้กับคนรอบข้างให้ฟังได้ว่ามันมีความที่มาที่ไปยังไงเขาฟังเขาก็รู้สึกห่วงเพราะเขาไม่รู้เขาห่วงที่เขาพูดเขาเตือนอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเป็นอะไรฮะเป็นเจตนาที่ดีกับคุณนะครับถ้าวันนี้คุณจำผมไว้นะคุณทะเลาะกับใครอ่ะคุณดู intention หรือเจตนาหรือความตั้งใจของเขาเป็นหลักความตั้งใจคือเขาเป็นห่วงคุณจะเลิกโกรธเขาเลยฮะและคุณจะเลิกข้อที่หนึ่งเลยครับคือคุณจะต้องเลิกคาดหวังครับคนหลายคนนะฮะมีความคาดหวังกับคู่ครองคนรอบตัวครับว่าเขาจะต้องเห็นดีเห็นงามกับคุณคุณต้องเลิกคาดหวังครับลดการคาดหวังลงครับคุณพยายามจะไปยัดเยียดเขายิ่งยัดเยียดเขาเขายิ่งอึดอัดครับเฮ้ยนี่สิมาดิตอนเช้าทุกเช้ามาทำแบบนี้กันกลางคืนมาเขียน Five Success ดีมามาขอบคุณมาพูดแต่เรื่องราวดีๆก่อนนอนสิเขาไม่ใช่เขาอะไม่ใช่ตัวเขามาก่อนเขาไม่ได้มีความเชื่อนี้แล้วคุณพยายามจะคาดหวังโดยการยัดเยียดบางสิ่งบางอย่างคาดหวังแล้วก็พยายามให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกอึดอัด บ้านแตกไหมฮะ แตกผมจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณคาดหวังให้เขาต้องเชื่อแบบคุณโลกนี้คงจะมีแต่คนชอบสีเดียวแล้วฮะจะไม่มีใครชอบสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีชมพูแล้วจะชอบแค่สีเดียวสีใดสีหนึ่งโลกนี้คงไม่มีความหลากหลายแล้วโลกนี้คงไม่มีหลากหลายศาสนาโลกนี้คงไม่มีหลากหลายความเชื่อนี่คือเสน่ห์ของโลกนี้ครับโลกนี้คือมีความหลากหลายโลกนี้คือมีความหลากหลายแบบโลกนี้มีความเชื่อหลายศาสนามี culture มีวัฒนธรรมไม่งั้นคุณจะไม่ต้องถ่อไปเที่ยวญี่ปุ่นและเห็นวัฒนธรรมการกินอาหารจากอย่างญี่ปุ่นหรอกคุณคงไม่ต้องไปต่างประเทศมากมายเพื่อไปเห็นวัฒนธรรมที่หลากหลายหรอกโลกนี้มันคงน่าเบื่อจืดชืดจริงไม่จริงเพราะเรามีความเชื่อที่หลากหลายเพราะเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลายส่งผลทำให้เรามีความคิดที่หลากหลายเช่นกันวันนี้คุณไม่สามารถที่จะทำให้ใครมีความเชื่อเหมือนคุณได้ทั้งหมดฮะแล้วการเปลี่ยนความเชื่อโดยการคาดหวังผลลัพธ์สุดท้ายมันคือการทะเลาะกันผมเองเนี่ยกว่าจะมาเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องจักรวาลเนี่ยแฟนผมเนี่ยนะครับใช้วิธีการแบบแยบยลมากแต่เขาใช้ทั้งหมดสามอย่างที่ผมแชร์ให้ฟังเนี่ยอันที่หนึ่งคือเขาไม่เคยคาดหวังกับผมเลยเขาไม่เคยคาดหวังว่าผมจะต้องเชื่อหรือไม่เชื่อ ข้อที่สองคือเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นครับฟังผมนะฮะนี่คือสิ่งที่แฟนผมบอกเหมือนกันคือการกระทำเสียงดังกว่าคำพูดครับวันนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นสายเสกนะแต่เสกเงินออกจากกระเป๋าเสกเอาความห่วงใยความรักที่คุณเคยมีให้เขาออกห่างจากเขาไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็มัวแต่ทะเลาะแล้วก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นชีวิตครอบครัวไม่ได้ดีขึ้นเลยคุณคิดว่า คนข้างตัวคุณเขาอยากจะมาศึกษากฎเดียวกับคุณไหมฮะเพราะการกระทำเสียงดังกว่าคำพูดครับถ้าเกิดวันนี้คุณเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวคุณที่ดีคุณเปลี่ยนแปลงนะครับจากการที่เคยคาดหวังเขาบ่นเขาทะเลาะกับเขาเป็นความเข้าใจเขาลดความคาดหวังลงและเข้าใจในมุมมองของเขามากขึ้นแล้วคุณก็พัฒนาจิตวิญญาณของคุณพัฒนาสติของคุณพัฒนาความมั่งคั่งและความสม่ำเสมอการมีวินัยของคุณอย่างเช่นคุณเริ่มเก็บออมวันละห้าบาทเดือนนี้คุณเริ่มได้ สามพัน แล้วตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันไม่เคยเก็บตังค์ได้เดือนละ สามพัน เลยคุณมี สามพัน ให้สามีคุณดูคุณคิดว่าสามีคุณดีใจป่ะเขาอาจจะแบบปากหมาเออมันก็แค่ สามพัน เดือนต่อไปไอ้เหี้ยก็ได้เว้ย สามสี่ เดือนแม่งหมื่นฝ่าว่ะเย็ดเคจากคนที่ไม่เคยมีเงินเก็บหลักหมื่นเลยเขาเริ่มหันมามองแล้วว่าไอ้นี่มันเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากเนาะเพราะการกระทำเสียงดังกว่าคำพูดครับเขาจะเริ่มเข้าใจเขาเคยเห็นคุณอารมณ์ร้อนๆแต่พอคุณเข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดและคุณเข้าใจเรื่องกฎจักรวาลคุณรู้เลยว่าอารมณ์ร้อนยิ่งทำให้อะไรฮะ vibration การสั่นสะเทือนอารมณ์ร้อนการสั่นสะเทือนอารมณ์ร้ายก็จะดึงดูดอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายเข้ามาหาคุณ คุณเลือกเลยครับว่าคุณจะส่งแต่พลังงานแห่งความเป็นไปได้พลังงานแห่งความรักพลังงานแห่งความดีไปความสุขไปทุกๆวันคือความสุขทุกๆวันคือเรื่องที่น่าตื่นเต้นทุกๆวันคือเรื่องแห่งการเฉลิมฉลองเพราะยิ่งคุณเฉลิมฉลองจักรวาลจะยิ่งให้คุณเหมือนเด็กอะฮะเหมือนเด็กที่แบบว่าได้ของเล่นอะและดีใจอะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอะจักรวาลเขารู้ว่าเขาอยากจะส่งมาให้อีกแต่ถ้าเกิดคุณนะฮะไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยฮะยังคงอารมณ์ร้อนเหมือนเดิมยังคงแบบว่าพูดนิดหน่อยก็เถียงกันเละเทะกันเหมือนเดิมหรือบางครั้งเนี่ยนะครับเงินก็ไม่มีและเงินก็ลดลงชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนหน้าที่การงานก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่อ้างกฎจักรวาลอ้างอ้างอ้างจินตนาการเพ้อฝันอย่างเดียวนั่นแหละนั่นคืออนุสาวรีย์ของความล้มเหลวครับภาพของคนในบ้านคุณภาพของคนข้างบ้านคุณภาพของคนรอบตัวคุณก็จะมองแล้วก็ตัดสินทันทีว่านี่ไงไอ้พวกนับถือสายเสกพวกเนี้ยสุดท้ายแม่งก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็แค่มโนไปวันๆจริงไหมฮะเพราะการกระทำเสียงดังกว่าคำพูดครับ ข้อสุดท้ายครับคือข้อที่สามที่คุณทำสิ่งนี้จะทำให้คนรอบข้างคุณเนี่ยเข้าใจคุณแล้วก็สนับสนุนคุณนะครับคือส่งความรักให้กับเขาครับไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ส่งความรักส่งหัวใจส่งพลังงานดีๆให้กับพวกเขาและเขาจะดีขึ้นครับคุณลองสังเกตเวลาที่มีใครไม่ชอบคุณนะแล้วคุณเอารูปเขานะแล้วคุณส่งนะส่งต่อพลังงานความรักนะคุณทำมือแบบนี้ก็ได้นะบอกก่อนนะถ้าเกิดใครไม่เคยดูคลิปที่ผมเล่าให้ฟังก่อนนะคุณมาดูคลิปนี้คุณจะมองว่าแม่งไร้สาระสำหรับคนใหม่ที่ไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้นะผมพยายามพูดไว้ก่อนว่าคุณไปหาคลิปที่ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องแบงก์กาโม่ก็ได้นะหรือเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดเยอะๆเนี่ยผมมีเยอะแยะนะครับไปดูก่อนนะฮะเพราะผมอธิบายเป็นอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แล้วการที่คุณนะครับไม่ชอบใครหรือคนคนนั้นเนี่ยมันทำให้คุณหมด energy คนคนนั้นทำให้คุณหมดพลังงานสิ่งที่คุณทำได้คุณสามารถเอารูปเขามาครับคุณส่งพลังงานแห่งความรักครับพูดสี่คำครับ I love you I'm sorry please forgive me thank you คุณพูด สี่ คำมหัศจรรย์นี้นะครับ แล้วก็เอามือนะครับอังที่รูปเขา แล้วก็ส่งพลังแห่งงานแห่งความรักให้กับเขาครับ set zero จากความรู้สึกที่คุณรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขา รู้สึกเขาไม่เข้าใจคุณรู้สึกอะไรก็แล้วแต่เซตให้พลังงานที่คุณส่งไปที่รูปนั้นเนี่ยกลายเป็นพลังงานแห่งความรัก สุดท้ายเชื่อผมเลยครับว่า เมื่อคุณส่งพลังงานแห่งความรักมากพอ เขาคนนั้นจะค่อยๆเปลี่ยน ส่งทุกวันทุกวันผ่านรูปก็ได้ ผ่านจินตนาการก็ได้แต่ผ่านรูปคุณจะเห็นชัดไงส่งให้กับเขาจะทำให้ชีวิตของคุณนะครับดีขึ้น จะทำให้คนรอบตัวของคุณเข้าใจคุณมากขึ้น ชีวิตคุณและคนรอบตัวจะเข้าใจคุณจนสามารถที่จะเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วมาสร้างความเป็นไปได้พร้อม ๆ กันกันทางครอบครัวครับ